มี
มีใครมีมาม่า
คำไฮยีน่า
อ่ะ
หมูสับปะ
อ่ะแนะนำวันนี้เราจะมา
วันนี้นะคะเราจะมาเออออกรายการนี่นะคะไวตามิล ให้โปรตีนสวยของห้า
อ้าวเมื่อกี้ topic อะไรเมื่อกี้
อ๋อระหว่าง
อุ้ยรถใหม่
วิกรกับคำไฮยีน่าเลือกใครคะ
เขาเราเลือกใครคะ เราเลือกใครคะ
เลือกใครคะวิกรกับไฮยีน่า
มีก่อนครับ
เลือกใครคะคุณไอซ์
วิกรค่ะ
โอ้
เลือกใครคะวิกร
ก็เลือกตัวเองสิ
เออ
เลือกใครคะคุณปูปัด
เลือกอะไรอะระหว่างอะไรกับอะไร
วิกรกับคำไฮยีน่าค่ะ
ฮะ คำไฮยีน่าป่าต้องเลือกคำไฮยีน่าสิคะ
เฮ้ย
คำเออคำไฮยีน่า
ทำไมล่ะ
แล้วออยแล้วเออออมนะ
แล้วออมเหรอคะ
มันมีอะไรดีต้องเลือกเลยเหรอคะ
ไม่มีอะไรดีค่ะ
ออม
ไม่มีอะไรดีค่ะ
คำไฮยี คำไฮยีน่าบางทีเขาก็น่ารักนะคะ
เม
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
โอ้ย
ออมนะคะ
เลือกใคร
เลือกริฮันน่า
แป๊บนึง
มันเลือกรีฮันน่าค่ะส่วนเราเลือก เลือก กูไม่รู้
อ๋อ
ส่วนดิฉันนะคะขอเลือกคำไฮยีน่าดีกว่าค่ะ
แย่งมินิดิ
ขอจบรายการรายการอะไรวะ
ไม่ไม่ไม่อ่ะ
เพียงเท่านี้อ่ะอ่ะบีบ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 
เอาเปล่า แลเทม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 เอาวะ
ไม่รู้ว่าบุคคลผู้นี้เป็นคนเยอะ
แดงแดงแดง